การขายหมูปิ้ง บทความจากสราวุธ บึ้งสลุง การขายหมูปิ้ง อาชีพเล็กๆ ที่สร้างรายได้ไม่ธรรมดา หมูปิ้งถือเป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมของคนไทย ที่อยู่คู่สังคมมานาน ด้วยรสชาติหอมหวาน มัน กลมกล่อม กินง่าย และสะดวกสบาย จึงไม่น่าแปลกใจที่อาชีพ ขายหมูปิ้ง จะกลายเป็นหนึ่งในทางเลือกสำคัญของผู้ที่อยากเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ด้วยเงินลงทุนไม่มาก แต่มีโอกาสสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง จุดเด่นของการขายหมูปิ้ง 1. ขายง่าย กินง่าย หมูปิ้งเป็นอาหารทานสะดวก เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย แค่ไม้ละ 5-10 บาท ลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อได้ง่าย 2. ต้นทุนต่ำ กำไรดี ต้นทุนไม้ละประมาณ 3-6 บาท ขึ้นอยู่กับหมูและสูตรหมัก แต่สามารถขายได้ไม้ละ 7-15 บาท ทำให้มีกำไรต่อไม้สูง 3. ตลาดกว้าง ไม่ว่าจะเช้าตรู่ก่อนทำงาน หรือดึกดื่นก่อนกลับบ้าน หมูปิ้งก็ยังขายได้เสมอ 4. เริ่มต้นไม่ยาก ใช้อุปกรณ์เพียงเตาย่าง ถ่าน โต๊ะวาง และวัตถุดิบก็สามารถเริ่มขายได้ทันที เคล็ดลับการขายหมูปิ้งให้ปัง 1. สูตรหมักหมูอร่อย เป็นเอกลักษณ์ รสชาติคือหัวใจสำคัญ สูตรหมักต้องกลมกล่อม เนื้อหมูนุ่ม ไม่เหนียว และมีกลิ่นหอมชวนกิน 2. เลือกทำเลดี เช่น หน้าโรงเรียน ตลาดสด ป้ายรถเมล์ หน้าเซเว่น หรือย่านชุมชนที่คนผ่านเยอะ 3. ควบคุมคุณภาพและความสะอาด ใช้วัตถุดิบสดใหม่ สวมถุงมือ หน้ากาก และเก็บอาหารในภาชนะสะอาด จะทำให้ลูกค้ามั่นใจ 4. ข้าวเหนียวคู่หมูปิ้ง หากขายพร้อมข้าวเหนียวหอมๆ จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อีกเท่าตัว 5. สร้างจุดจำง่าย เช่น หมูปิ้งไม้ใหญ่พิเศษ น้ำจิ้มรสเด็ด หรือกล่องบรรจุภัณฑ์ที่สะดุดตา การลงทุนเบื้องต้น เตาย่างหมูโพลสถ่าน 1,500 ถึง 3,000 บาท โต๊ะวาง รถเข็น 2,000 ถึง 5,000 บาท วัตถุดิบ หมู ข้าวเหนียว เครื่องหมัก 1,000 ถึง 2,000 บาท รวมลงทุนเริ่มต้นประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท รายได้คร่าวๆ หากขายวันละ 500 ไม้ กำไรไม้ละ 3 บาท A กำไร 1,500 บาท วัน E เดือนหนึ่งอาจทำรายได้เกิน 40,000 บาท ถือเป็นธุรกิจเล็กที่สามารถเติบโตได้จริง หากตั้งใจและพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง บทสรุป การขายหมูปิ้งแม้จะเป็นอาชีพเล็กๆ แต่แฝงไปด้วยโอกาสมากมาย เพราะเป็นอาหารที่คนไทยนิยมกินทุกวัน หากผู้ขายใส่ใจคุณภาพ รักษารสชาติที่คงเส้นคงวา เลือกทำเลดี และบริการลูกค้าด้วยรอยยิ้ม อาชีพขายหมูปิ้งก็สามารถกลายเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้มั่นคง และยังมีโอกาสต่อยอดเป็นร้านหรือแฟรนไชส์ในอนาคตได้เช่นกัน